ใครจะคิดว่ากบที่มีสีสันสวยงาม ที่ใครๆเห็นแล้วก็อยากจะนำไปเลี้ยง จะมีพิษและอันตรายได้ถึงขนาดนี้ คลิปนี้เราจะมาเล่าถึง เจ็ด อันดับกบที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ เจ็ด Green and Black Poison Dart Frog กบสีสวยอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ได้มีพิษรุนแรงเหมือนกับตัวอื่นๆ แต่พิษของพวกมันนั้น ก็สามารถทำให้คุณป่วยได้อยู่เหมือนกัน ลำตัวที่มีสีเขียวเป็นหลักพร้อมกับสีมรกตและสีฟ้าคราม พวกมันมีถิ่นอาศัยอยู่ในบริเวณอเมริกากลาง ตะวันออกเฉียงใต้นิคารากัวและคอสตาริกา อันดับที่ หก Granular Poison Frog กบชนิดนี้จัดอยู่ในตระกูลเดนโดรเบทิดี พบในคอสตาริกาและปานามา อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าเขตร้อนชื้น พวกมันถูกคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย บวกกับความเสื่อมโทรมทางธรรมชาติ รวมถึงการตัดไม้ทำลายป่า จนทำให้พวกมันนั้นเกือบจะต้องสูญพันธุ์ไปทั้งหมด กบชนิดนี้มีจุดเด่นคือแผ่นหลังที่มีสีแดง สียิ่งสดเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าพิษของพวกมันนั้น ก็ยิ่งมีความอันตรายมากขึ้นเท่านั้น อันดับที่ ห้า Corroboree Frog กบชนิดนี้มีจุดเด่นที่สีดำและสีเหลือง เป็นกบขนาดเล็ก หรือจะเรียกว่ากบจิ๋วเลยก็ว่าได้ เพราะตัวของพวกมันนั้นสามารถเกาะอยู่บนปลายนิ้วได้อย่างพอดีพอดี พวกมันมีถิ่นอาศัยอยู่ในแถบเทือกเขาแอลป์และออสเตรเลียเท่านั้น และครั้งหนึ่ง พวกมันยังเคยถูกจะกำจัดให้สูญพันธุ์ เพราะเป็นแหล่งของเชื้อรา แต่ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา สวนสัตว์ทาลองกาในดิสนีย์ได้ทำการผสมพันธุ์กบสายพันธุ์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง และทำให้พวกมันกลับคืนสู่ป่า และถิ่นที่อยู่อาศัยที่ปลอดโรคใหม่อีกครั้ง อันดับที่ สี่ Yellow Banded Poison Dart Frog กบพิษลายสีเหลือง พวกมันเป็นกบพิษตัวเล็กๆ ที่มีพิษน้อยกว่ากบพิษสีทอง แต่พิษของพวกมันนั้นก็ยังร้ายพอๆกับกบพิษสีน้ำเงิน มันมีลำตัวยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร มีน้ำหนักเพียง สาม กรัมเท่านั้น ส่วนมากจะพบเห็นกบสายพันธุ์นี้ได้ในเขตประเทศเวเนซุเอลา บราซิล เกียนา และโคลัมเบีย อันดับที่สาม Strawberry Poison Dart Frog กบชนิดนี้มีขนาดลำตัวที่เล็กมากเหมือนกับกบลูกศรพิษทั่วไป มีลำตัวที่เป็นสีแดงฉูดฉาดและเห็นได้อย่างชัดเจน กระจายพันธุ์อยู่ในป่าดิบชื้นของภูมิภาคอเมริกากลาง เช่น คอสตาริกา นิคารากัว จนถึงตะวันออกเฉียงเหนือของปานามา กบลูกศรพิษสายพันธุ์นี้ มีลูกศรพิษที่หลัง ที่ออกมาจากรูบนผิวหนัง เพื่อใช้ในการป้องกันตัว โดยเฉพาะจากนักล่าเช่นงู เนื่องจากพวกมันมีขนาดลำตัวที่เล็กมาก พวกมันจะปล่อยสารเคมีจำพวกแอลคาลอยด์ ซึ่งสร้างความเจ็บปวดได้อย่างทันทีเมื่อถูกโจมตีจากนักล่า อันดับที่สอง Blue Poison Dart Frog กบพิษสีน้ำเงิน เป็นกบพิษที่มีพิษน้อยกว่ากบพิษสีทอง ซึ่งมีพิษในระดับปานกลางถึงร้ายแรง มีลำตัวยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร หนักประมาณ แปด กรัม พบตามป่าฝนชื้นของประเทศสุรีนาม และยังจัดว่าเป็นกบที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่อนข้างสูงอีกด้วย และอันดับที่หนึ่ง Golden Poison Dart Frog กบพิษสีทอง จัดได้ว่าเป็นกบพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในบรรดากบพิษทั้งหมด มันมีลำตัวสีเหลืองยาวประมาณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร หนักได้มากถึง แปด กรัม พบได้ในเฉพาะเขตป่าฝนของประเทศโคลอมเบีย ถึงแม้สีของมันจะดูสวยสด แต่ก็ตรงกันข้ามกับพิษในตัวของพวกมันโดยสิ้นเชิง เพราะพิษของพวกมันนั้น สามารถสังหารมนุษย์ได้ราว สิบห้าถึงยี่สิบ คน กบพิษชนิดนี้ถูกจัดให้เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ โดยเหตุผลก็เพราะว่าพื้นที่อาศัยของพวกมันนั้น ถูกบุกรุกได้ถูกทำลายไปเป็นส่วนใหญ่